เมนูชวนชิม
I don't want no fly guy. I just want a shy guy. That's what I want, yeah. You know what I want, yeah.
ขอบคุณน้องติ๊กนะครับที่ช็อปปลานะครับน่ารับประทานมาฝากกันนะครับ กับช่วงนี้นะครับกับผมเลยนะครับ จะมาอ่าแคะล้วงเขาบอกว่าเจาะลึกกันที่ก้นครัวเลยกับช่วงตีท้ายครัวนะครับ ยังคงอยู่กับพี่ต้อมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อย่างที่พี่ต้อมบอกกับเมนูนี้เลยครับผม
เอ่อปลาทับทิมสองใจนะครับ
ครับผมเริ่มต้นยังไงพี่
เริ่มต้นแล้วก็จะเลือก
ครับ
ปลาทับทิมที่สด
ครับผม
ก่อนนะครับ
ครับผม
เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมานำมาแล่สองข้างสองข้าง เป็นคือเลือกเฉพาะเนื้
อ๋อ ยังไม่ต้องทอดแล่ไปก่อนเลย
อย่างครับแล่แล้วก็
เอาเนื้อออกเลย
ให้เอาเนื้อออก
ครับผม
คือเวลาทานก็จะได้เนื้ออย่างเดียวเลยไม่ต้องโดนก้างเลยนะครับ
ครับผม
แล้วเราก็นำไปทอด
นำไปทอดอ่ะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปทอดกันแล้วกันนะครับ
ทอดเสร็จแล้วครับ
ครับหลังจากทอดเสร็จแล้วครับได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับเนื้อหายละ
ครับ ใช่ครับ
เหลือแต่อ่า
ใช่
ซี่โครงมันละ เหลือแต่ก้างมันละนะครับ
ใช่ครับ
แล้วกินก้างเลยใช่ไหมพี่
แทะได้เลยยิ่งมันตรงนี้ยิ่งมัน
อ๋อใช่เลย ยิ่งมันเลยใช่ไหมกรอบนะครับอ่ะ
ครับ ครับผม
ยังไงต่อพี่ทีนี้
เนื่องจากว่าสองใจเนี่ย
ครับ
ด้านหนึ่งจะเป็นผัดพริกไทยดำนะครับ
ผัดพริกไทยดำ
ครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็นลาบ
ลาบ ลาบเหมือนลาบอ่าแถว
ครับผม มันลาบอีสาน
ลาบอีสานทั่วๆไปนะครับผม
ครับครับ เมนูนี้ก็คือผัดผัดผัดพริกไทยดำนี่ก็จะเป็นเอ่อทางภาคกลาง
อ่า ครับ ภาคกลางนิดนึงนะครับ
ลาบก็อีสาน
ครับผม
อ่ะก็จะเป็นสองใจแล้ว
สองใจแล้วนะครับ
นะครับ สองใจที่สองครับ
ครับ
ไม่น่าเลยครับลุงชาก็จะผัดพริกไทยดำนะครับ
ครับ โอเค อ่าเราเอาไป
นะครับ นี่เป็นเป็นคุกที่เลยนะครับทุกอย่างทุกอย่างเลยนะครับตัวข้างในทุกอย่างนะครับอย่างมากเลยครับคับข้องกันเลยเราสองคนนะครับ
อ่าลุงชาเริ่มบรรเลงกับพริกไทยดำแล้วครับผม
เรียบร้อยแล้วเผ็ดมากไหมพี่ตัวนี้กลางๆนะครับ
กระลาดในฝั่งของ อ่า ใจใจหนึ่งก่อนนะครับ ใจหนึ่งที่แบบเผ็ดร้อนนะ เปรียบเสมือนผู้หญิงไหมพี่อ่า <laughs> ลุงลุงบอกว่าใช่บอกงี้อ่ะต่อมาอีกด้านหนึ่งแหละครับผม
ใจที่สองครับ
ครับ
ป้าเยาครับ
ป้าป้าเยา
เป็นมือยำมือลาบ
อ่า มือยำมือลาบเลยใช่ไหมครับผม นี่แหละครับ หลังจากนั่นมาแล้วนะพี่นะ คือสองรักสองใจจริง ๆ เลยนะครับผมเอ่อผมยังไม่ได้ทานนะครับ ไม่ได้มีการแอบไปทานใด ๆ ทั้งสิ้นนะ แต่ว่าด้วยกลิ่นที่เตะจมูกวันนี้แบบต้องบอกว่าน่าทานจริงๆ โอ้โหสำเร็จแล้วนะครับดูการันตีความอร่อยไหมครับ อร่อย อร่อยนะครับผมเอ่อวันวันวันหนึ่งนี่ทำเยอะไหมครับลุงสั่งเยอะไหมครับ มากพอสมควร มากพอสมควรนะ ก็ต้องถือบอกว่าใครที่มาทานที่นี่นะครับ ไม่ได้สั่งเมนูนี้มาไม่ถึงแน่นอนนะครับผม ขอบคุณคุณลุง ก่อนนะครับ ขอบคุณครับคุณลุงครับ ขอบคุณคุณป้าก่อนละกันขอบคุณครับ ส่วนเมนูนี้เดี๋ยวเรานำไปด้านนอกกันนะครับ ไปชิมนะครับ ว่าสวยอย่างเงี้ย สวยแต่รูปหรือเปล่า แต่กลิ่นมันเตะแล้วล่ะ มันคงไม่สวยแต่รูปแล้วล่ะนะ ต้องจูบหอมแน่เลยนะครับ เดี๋ยวไปเจอเจอกันช่วง เมนูจานเด็ดข้างนอกครับ
I don't want no fly guy. I just want a shy guy. That's what I want, yeah. You know what I want, yeah.
เมนูชวนชิม